ออกเดินทาง สู่ความเมืองว่าง เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกลเพื่อเปิดประตู ข้ามผ่านเจ้าหลุมดำใหญ่ ย้อนวันวานพาเธอและฉันลอยไป ที่เรายังคงเยาว์วัย ที่ยานไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปความไร้เดียงสาจะนำพาเราทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ ที่ยานไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรโลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่ไร ที่ยานไปด้วยกัน
เป็นไรอะเตย
แหวนหายอะ
สร้อยอะถ้ามันขาดก็ทิ้งไปเถอะ ส่วนแหวนอะ เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่
ขี่คนเดียวไม่เหงาอะพี่ เดี๋ยวผมขี่เป็นเพื่อน
ทริปเราอาทิตย์หน้าเตยไปกับพี่ตนไม่ได้แล้วนะแม่ไม่ให้ไปอ่ะ
ถ้าพี่กลับมาจากทริปแล้วจะรีบมารับไปดูหนัง
นี่คือพี่ตนก็ยังจะไปใช่ปะแต่ว่าถ้าพี่ตนไม่มีเตยอ่ะพี่ตนคงมีความสุขมากกว่านี้
เมื่อกี้ที่พูดหมายความว่าไง
ก็หมายความอย่างที่พูดอะเอองั้นพี่ไปเหอะ
โซคุเลคุโตโทโม
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอะไรพี่ภาษาอะไร
ญี่ปุ่นโบราณไง เขมรมึงอะเขมร
รังโกโต กันดานเฮ้ย
กันดานภาษาไทย มึงดูเขาคนนี้
ใครครับ
มิสเตอร์บอลครับผม
ยังไงวะบอลบอลโชว์หน่อยโชว์หน่อยภาษาอะไรก็ได้พี่บอกกูหน่อย
เอาภาษามึงภาษามึง
เอ้ยเราอยากรู้เรื่องสองคนนี้อะสวีทกันแบบนั่งกอดกันตลอดเวลาเลยอะ ไปรู้จักกันได้ยังไงหรอ
เล่าเลย ฟังเลยดิ ถามดีมากเลย
อยากรู้อยากรู้
อ่าเราก็ได้
เออดี
คือวันนั้นน่ะ ผมไปเจอเตยขี่มอไซค์อยู่ ตอนแรกก็ ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร แต่พอเห็นแล้วแบบ ใครวะขี่มอไซค์คันเนี้ย โคตรเท่เลยอะ แล้วพอถอดหมวกออกมานะ ก็รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้แม่ง
พูดดี
โอ้น้องดุ
แม่งไม่เหมือนใครอะพี่ ต้องเป็นคนนี้แหละ เป็นคนอื่นไม่ได้เรา
มึงหวานเกินหน้าเกินตากูเนี่ย เพลงนี้คืออะไรเพลงนี้คืออะไร ให้การเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้องให้แล้ว
อัดให้น้องหน่อยพี่ ยังไงยังไง
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เพลงนี้ค่ะมอบให้กับ นี้เลย
หลับฝันละเมื่อภาพเธอคอยร้อนทุกคืนโอ้ย
เจอ
ลงคาใจอยากนอนไม่ยอม
ไม่ยอมตื่น
ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว โอ้ย เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ท่อนฮุก
ไป
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
โอ้ย
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ผมอยากรู้เรื่องพี่โตบ้างละ
เฮ้ยเอามันนี่นี่เลย
อะไรวะแล้วทำไมต้องเป็นกูอะ
เราเราเราหน่อย
มึงอ่ะบอกให้น้องพาแฟนมาออกทริป
เออ
แฟนมึงอ่ะ
เออนั่นดิผมไม่เคยเห็นหน้าแฟนพี่สักคนเลยนะ
จริง
ถ่ายเดี่ยวตลอด
เงียบเงียบเลย
คนอย่างกูเนี่ยมีมอไซค์คันเดียวก็พอแล้ว
แบบหล่อสัสๆอะพี่จริง
เอาจริงที่มึงไม่มีแฟนใหม่เนี่ยหาไม่ได้หรือมึงยังไม่ลืมคนเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าพี่ทำไมเรื่องนี้ผมไม่เห็นรู้อ่ะใครอะใคร
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยตอนกูเพิ่งรู้จักมันเนี่ยมันยังเฮิร์ตอยู่เลย
เฮ้ย
อะไรของมึงไอ้มิกมึงก็มั่ว
เรื่องจริง
พูดไปเรื่อยมึงเนี่ย
กูรู้กูรู้กูรู้รุ่นน้องมึงนี่คณะไง
เอ้ยร้ายว่ะรุ่นน้องด้วยใครอะใคร
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จ๊ะ
เตยเป็นรุ่นน้องคณะของโตนใช่ป่ะงั้นเตยก็ต้องเคยเจอแฟนโตนดิใช่ป่ะ เฮ้ยเล่าเลยเล่าเลย
เออเตยยังไง
เล่าเลย
ที่รักคำถามดีมากค่ะ
แน่นอนอ่ะ
จริงจริง
จริงๆเตยเรียนไม่ทันพี่โตนนะคะ
โอ้ย
แต่ว่าเท่าที่เห็นพี่โตนก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตลอดอะ
โอ้เสียดายว่ะเลยไม่รู้เลยว่าแฟนเก่าพี่แม่งเป็นไง
มึงไม่ต้องรู้หรอก
เอาจริงนะผมไม่เคยเห็นสาวคนไหนได้ซ้อนมอไซค์พี่สักคนเลย
เออ
จริงจริง
เอางี้เอางี้คือถ้ากูมีเมื่อไหร่กูจะบอกพวกมึงเลยจะรีบรายงานเลยโอเคไหม
แน่นะ
เออ
เอาใช่
รอนะรอ
ส่งไลน์ลง Facebook โทรหา
เอาทุกทางเอาทุกทาง
อยู่คนเดียวก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังอย่างคนที่อ้างว้างนั่งมองดูแสงลำไหลของดวงตะวันจะลับไปเมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาอื่นอย่างนี้และเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือหมอนข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ
หายากเว้ย
และรักจริง ก็ทุกคนก็ทุกคนดูแสนดีดูแสนดี
ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no no
no no no hey
พอเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งเอาตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย พอรักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำเยอะที่คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆเจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว เตย